ทำไมบริษัทที่มีเงินสดไว้เยอะๆถึง ไม่ดี นะครับนี้เราจะถูกสอนมาตั้งแต่เด็กเนอะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราเก็บเงินมีเงินสดไว้เยอะๆดีนะครับจะได้มีความมั่นคงในอนาคตเวลาที่ยามฉุกเฉินเราไม่มีแต่ในรูปของบริษัทจดทะเบียนหรือบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่มีคนเอาเงินมาลงทุนโดยการผ่านการซื้อหุ้นในตลาดรองอันนี้ เป็นผลที่อาจจะดูไม่ได้ดีเสมอไปนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น นะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็คือบริษัทที่ต้องการที่จะระดมทุนนะครับบริษัทที่ต้องการเงินทุนในการเอาไปลงทุน ในสิ่งที่ตัวเองเก่งถนัดยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยเก่งในเรื่องของการทำบะหมี่นะครับผมก็ไปลงทุนร้านขายบะหมี่สักร้านหนึ่งแล้วกันนะครับปรากฏว่าตัวผมเองเนี่ยก็มีการเชี่ยวชาญในเรื่องการทำบะหมี่มากสามารถทำบะหมี่น้ำบะหมี่เกี๊ยวอะไรอร่อยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำไปแต่ด้วยความที่ผมเนี่ย มี เงินทุนจำกัด ผมก็เลยเดินไปหาเพื่อนผมหรือญาติพี่น้องบอกว่าเออเนี่ยฉันเนี่ยสามารถที่จะทำบะหมี่อร่อยให้กับคนทั่วไปได้กิน ถ้าเกิดฉันมีร้าน มีโรงเนี่ย โทษทีครับมีร้านโรง <laughs> มีร้านเนี่ยก็จะทำให้ขยายกิจการได้มากขึ้นแล้วก็ส่งต่อความอร่อยนี้ไปให้กับคนเยอะแน่นอนสิ่งที่จะตามมาคือ เงินทุนเงินที่จะขายบะหมี่ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่สนใจก็มาลงทุนกับผมนะครับแล้วให้ผมไปเปิดร้านนะครับอาจจะเป็นรถจากขยายรถไปเป็นเป็นร้านจากร้านขยายเป็นสาขาหรือแฟรนไชส์ก็จะได้รับผลกำไรเข้ามา แต่ทีนี้แต่ทีนี้ลองคิดภาพตามผมนะครับว่าถ้าเกิดคนที่เขาเงินมาให้ผมแล้วผมเอาไม่เอาไปขยายร้านไม่ไปลงทุนทำร้านก็ยังคงขายแบบรถเข็นเล็กๆอยู่เหมือนเดิม นะครับแต่ถึงเวลาคนที่เขาเอาเงินมาลงทุนกับผมอะมาทวงเงินผมคืนผมก็มีเงินคืนเขานะ แต่ปรากฏเขาก็คาดหวังว่าเงินที่เขามาลงทุนมันจะงอกเงยในรูปของปันผลในรูปของดอกเบี้ยอะไรต่างๆถูกไหมครับเขาไม่ได้ต้องการให้ผมมาเก็บเงินสดไว้เขาต้องการให้เงินผมไปลงทุน ด้วยในสิ่งที่ผมเคยบอกเขาว่าผมจะไปลงทุนให้เขาเปรียบเหมือนกับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับถ้าเกิดคุณเอาเงินของประชาชนมาหรือมหาชนมาแล้วแล้วคุณไม่ได้ไปลงทุนเพิ่มมันบ่งบอกอะไรได้มันมีข้อเสียอะไรเกิดขึ้นได้แต่เวลาคุณแสดงงบฐานะการเงินอ่ะโอ้โหมีเงินสดเพียบเลย สิ่งที่มันจะตามมาคือ หนึ่งแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีเงินสดเลยบริษัทก็จะขาดสภาพคล่อง ขาดสภาพคล่องคืออะไรขาดเงินในการหมุนเวียน ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทที่จะต้องเอ่อซื้อของคนอื่นมาโดยจ่ายไปก่อนโดยที่มีระยะเวลาในการเก็บเงิน ไม่สอดคล้องกัน ก็อาจจำเป็นจะต้องควักทุน ซึ่งถ้าเกิดมีเงินสดอยู่มันก็ดีนะครับ มันก็ทำให้บริษัทเนี่ยมีสภาพคล่องไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาขายนะครับ นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเกินมากเกินไปสิ่งที่มันตามมาคือหนึ่งนะครับ พลาดโอกาสในการลงทุนที่ดีนั่นเองนะครับ เช่นช่วงโควิด สมมุตินะครับช่วงโควิด ราคาที่ดิน ราคาโรงแรม ราคาสังหาลดลง อาจจะเป็นจังหวะที่เข้าไปซื้อเข้าไปลงทุนเพื่อหลังโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตได้ แต่ปรากฏคุณไม่ไปทำคุณไม่ไปลงทุน นะครับ เกิดอะไรขึ้นพลาดโอกาสนั่นเองในการลงทุนที่ดีนะครับ สอง แน่นอนนะครับ วินัยทางการเงินในรูปของบริษัทคุณลดลง เพราะว่าคุณนะครับไม่ได้ใช้จ่ายเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ คุณเช่นคุณไปฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยแค่ไม่ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แทนที่เอาไปลงทุนมันจะงอกเงยได้มากกว่านั้นนะครับ อาจจะได้หลายเปอร์เซ็นต์ หรือบางทีอาจจะ double เลยก็ได้นะครับ สาม มีนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนก็มีมุมมองไม่ดีกับบริษัทธุรกิจแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมจะเอาเงินไปลงทุนกับคนหนึ่งที่มองช่องทางธุรกิจตลอดเวลาขยายตลอดเวลานะครับ กับอีกคนหนึ่งที่โอเค บริษัทคุณไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ไม่ทำการลงทุนไม่ทำการขยายเลยถึงเวลาจ่ายแค่ปันผลออกมา อันนี้ก็เป็นมุมมองในนักลงทุน เพราะว่าแน่นอนนะครับ นักลงทุนก็ต้องการเงินที่มันเพิ่มขึ้นที่มันมีอนาคตนั่นเอง และข้อสุดท้ายนะครับก็บอกว่าผลตอบแทนในสินทรัพย์หรือ อาร์ โอ เอ ก็จะลดลงด้วยนะครับ ถ้าพูดตามสัดส่วนคือทรัพย์สินผลตอบแทนของมูลค่าทรัพย์สินที่ตามมาจากการลงทุนมันก็น้อยลงไป ผมไม่พูดถึง detail แล้วกันนะครับ อาร์ โอ เอ ก็คือผลตอบแทนของสินทรัพย์ที่ตัวเองลงทุนไปนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการเอาเงินไปลงทุนต่อยอดแน่นอนผลตอบแทนนั้นก็ลดลงไป อันนี้ก็เป็นสี่ข้อนะครับที่อาจจะเป็นข้อเสียนะครับสำหรับบริษัทที่มีเงินลงทุนมีเงินสดอยู่เยอะแต่ไม่ได้เอาไปทำอะไรให้มันงอกเงยขึ้นมานั่นเองนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ผมแล้วก็ทีมงานในการเลือกเนื้อหาดีๆแบบนี้มาเล่าให้คุณฟังในภาษาการเงินการลงทุนง่ายๆในภาษาเพื่อนคุยเพื่อนฟัง พี่คุยให้น้องฟัง เป็นลูกเป็นหลานคุยให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังนะครับในภาษาการเงินง่ายๆการลงทุนเพราะว่าการเงินเป็นเรื่องใกล้ตัว แล้วเจอผมคลิปหน้าครับ ผมนิษณาต กลิ่นทองคำสวัสดีครับ